สีกาสีกา
ไหนตีนกาดูดิ
โยก
นั่นน่ะ เซฟครับ
ใช่ไหม
ไหนเซฟแอคท่าดิเซฟ
มึงแหลมมึงแหลม
ไหนเซฟเรื่องพุ่งแหลมดิ
จับมึงแหลม
เนี่ยดูเซฟลูกตะโตยครับมีอุ๋ยด้วย
เจ้าพวกมันนี้เลย ต่อไปวันนี้
นี่เอกขึ้นสะพานแล้วครับเอกลูกใครครับลูกยายเจ๊กครับนี่ขึ้นขอนไม้โจครับเดี๋ยวตีนกาหัวแตกครับ
ตีแล้ว พุ่งแล้วไปแล้วโอ้ย
เซฟอย่าให้น้อยหน้ามันเซฟ
ไอ้ต้อย
ตีนกาลงเลยมึงกล้าเปล่า
ลงเฟซโ
นั่น
เฮ้ยคุณหนูมาเฮ้ยพวกมึงอะ ยักทะเลาะกันอยู่
เป็นคุยอะไรกันน่ะพวกมึงอะ
เฮ้ยกูว่าจะไปท้องอะไรวะ
เนี่ยจะต่อยกันแล้วครับ
ไปทุ่มไปเสียไป
นี่ บ้วนน้ำใส่กันไอ้เด็กขี้อ่ะ
ไป มุดน้ำแข่งกันนะครับ ไป ไอ้ไก่เซฟดิ เฮ้ยจะไปมุดน้ำแข่งกัน จะไปมุดน้ำแข่งกันนะครับ
บุญให้กันเหรอ
ไปแค่โกงเอาหินปลาเว้ย
ไอ้นั่นเด็กไอ้ดิ
หนึ่งสอง
บอยบอย ไอ้เหี้ย แหมมุดน้ำแล้วอ่ะ
เนี่ยนะ ที่สองอ่ะที่สองอ่ะ เอกอะโตเกียนเลย